ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชุดของจือเหมยเซียนพริ้วไหวใบหน้าละเอียดอ่อนราวกับผงแป้งเผยให้เห็นความสุขดูแล้วช่างงดงาม ท่านจะไปไหนท่านสังหารคนของดินแดนทะเลขาวศักดิ์สิทธิ์ไปมากมายทั้งยังได้สมบัติของเราไปท่านคิดว่าข้าจะปล่อยท่านไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ นางกล่าวอย่างเกียจคร้านแม้น้ำเสียงของนางจะนุ่มนวลแต่เฉินเซี่ยงที่ได้ฟังกลับทราบว่ามันเปี่ยมไปด้วยปราณสังหาร เฉินเซี่ยงยิ้มแห้งพลางกล่าวเหตุใดแม่นางถึงไม่ปล่อยข้าไปล่ะ นางกล่าวด้วยน้ำเสียงเกี้ยวพาพลางยิ้มเล็กน้อยถ้าท่านยอมมอบแร่หงเพลิงทองม่วงดาบสวรรค์และทักษะเทพสังหารมังกรมาให้ข้าบางทีข้าอาจมีความสุขและปล่อยท่านไป เฉินเซี่ยงส่ายหน้าพลางถอนหายใจทั้งหมดที่แม่นางกล่าวมาล้วนเป็นสมบัติของข้าแม้แม่นางขอให้ข้ามอบให้เหตุใดข้าจึงต้องทำตามแม่นางกล่าว เห็นทีข้าอาจไม่สามารถทำสิ่งที่ปรารถนาได้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของนางพลันแปรเปลี่ยนเย็นชาดวงตาคู่งามปรากฏร่องรอยความโกรธ บังอาจเฉินเซี่ยงข้าอุตส่าห์เสนอหนทางแก่เจ้าแต่เจ้ากลับปฏิเสธ นี่เป็นครั้งแรกที่มีคนกล้าปฏิเสธข้า นางกล่าวอย่างเย็นชาธิดาแห่งสวรรค์ที่งดงามบริสุทธิ์เช่นนางล้วนเป็นที่ใฝ่ฝันของทุกผู้แม้ผู้คนคิดชั่วร้ายกับนางแต่คนเหล่านั้นย่อมไม่กล้ากล่าวเพราะเกรงว่าจะนำพาภัยพิบัติมาสู่ตน เฉินเซี่ยงจ้องมองหน้าอกนางก่อนหัวเราะขึ้นปฏิเสธเจ้าด้วยเรือนร่างและนิสัยของเจ้ายังเทียบไม่ได้กับบ่าวของข้าด้วยซ้ำยามนี้เจ้ามันเป็นได้แค่บ่าวล้างเท้าก็เท่านั้น เมื่อได้ยินคำกล่าวร่างกายอันบอบบางของนางพลันสั่นเทาด้วยความโกรธ หากคำกล่าวเหล่านี้ไปถึงหูของผู้อื่นเฉินเซี่ยงคงได้ถูกผู้ที่ชื่นชอบธิดาแห่งสวรรค์จือเหมยเซียนไล่ล่าไปทั่วโลกแน่เพราะนอกจากรูปลักษณ์ของนางจะงดงามราวเทพธิดาแล้ว ความแข็งแกร่งของนางยังทำให้ผู้อาวุโสมากมายรู้สึกอิจฉาแต่นี่นางกลับเป็นได้เพียงบ่าวล้างเท้าให้เฉินเซี่ยงเท่านั้น เจ้าดีดูเหมือนเจ้าจะรนหาที่ตาย เมื่อเห็นสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความเย้ยหยันของเฉินเซี่ยงนางก็ยิ่งโกรธแค้นมากขึ้น ที่กล่าวทั้งหมดเฉินเซี่ยงเพียงกล่าวไปตามความจริงเพราะตงฟางซินเยเว่และฮวาเซียงเว่สองบ่าวผู้งดงามโดดเด่นผู้หนึ่งเป็นราชาเม็ดยาอีกผู้เป็นปรมาจารย์ผู้สร้างและปรมาจารย์ขายพลังยิ่งความแข็งแกร่งของพวกนางยังลึกล้ำขนาดที่เพียงฝ่ามือเดียวก็สามารถสังหารธิดาแห่งสวรรค์นางนี้ได้แล้ว เฉินเซี่ยงไม่ชอบสตรีที่มีนิสัยเช่นจือเหมยเซียน นางเป็นสตรีที่หลงตัวเองและคิดว่าตนเองงดงามสูงส่งสตรีเช่นนี้เป็นสตรีที่เฉินเซี่ยงชิงชังมากที่สุด แม่นางหากเป็นผู้อื่นโกรธก็อาจงดงามอยู่บ้างแต่เจ้านั้นไม่ มันน่ากลัวเสียมากกว่ายิ่งเจ้าโกรธเจ้าก็ยิ่งดูเหมือนลิง เฉินเซี่ยงถอยหลังพลางหัวเราะ นางตกตะลึงคาดไม่ถึงว่าจะมีผู้นำนางไปเปรียบเทียบกับลิง มันทำให้นางรู้สึกราวกับถูกสายฟ้าฟาดผ่า นางพึมพำแต่หลงเสวี่ยกลับหัวเราะลั่นคำเปรียบเทียบของเฉินเซี่ยงช่างโหดเหี้ยมอย่างที่สุด เฉินเซี่ยงกระแอมก่อนกล่าวด้วยสีหน้าจริงจังที่สำคัญเจ้ายังเป็นลิงที่ใส่ชุดขาวด้วย หุบปาก นางแผดเสียงคำรามลั่นก่อนแทงกระบี่เข้าใส่เฉินเซี่ยงกระบี่ของนางทรงพลังไม่ธรรมดาซึ่งอาจเป็นเพราะความโกรธของนาง นางมั่นใจในรูปลักษณ์ของตนเองเป็นอย่างมาก นางมักจะได้ยินคำเยินยอจากผู้คนอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันแต่วันนี้เฉินเซี่ยงกลับยั่วโมนาง เพียงมองก็รู้ว่าอับอายเป็นอย่างมาก ดังนั้นนางจึงไม่พูดคุยกับเซี่ยงต่อแล้วเริ่มใช้กระบี่จู่โจมอย่างรุนแรงเพียงแต่นางไม่ได้หมายสังหาร นางจะจับตัวเฉินเซี่ยงให้ได้ แม่นางคำเปรียบเปรยของข้าไม่เหมาะสม เมื่อเห็นกระบี่ตรงเข้ามาเฉินเซี่ยงจึงตะโกนขึ้นแม่นางคือลิงตัวเมียที่งดงามไม่ใช่ เป็นธิดาลิงที่งดงามมากกว่า ข้าจะฆ่าเจ้า ดวงตาคู่งามของนางราวกับลุกโหมด้วยเปลวเพลิงนางกวัดแกว่งกระบี่เข้าใส่เฉินเซี่ยงพร้อมกับปราณกระบี่ที่รุนแรงที่สามารถทะลวงขุนเขาได้หากเฉินเซี่ยงไม่หลบเขาคงได้รับบาดเจ็บสาหัสแน่ นางทรงพลังอย่างน้อยๆนางก็อยู่ในขอบเขตนิพพานที่5และนางก็เป็นผู้เชี่ยวชาญกระบี่ด้วยหลงเสวี่ยอีอุทานขึ้น เฉินเซี่ยงหลบกระบี่ของนางอย่างต่อเนื่องจือเหมยเซียนที่ออกกระบวนท่าทำให้ผมของนางพลิ้วไหวสีหน้าฉาบด้วยความเย็นชาราวกับน้ำแข็งเรือนร่างงดงามละเอียดอ่อนแผ่ปราณสังหารที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งรวมกับดวงตาคู่งามที่เปี่ยมไปด้วยความโกรธแค้นยิ่งทำให้นางดูน่ากลัวเป็นอย่างมาก กระบี่ของนางพลิ้วไหวและทรงพลังกระบวนท่าที่นางใช้ออกส่งผลให้ทุ่งหญ้าเขียวชอุ่มรอบกายสลายเป็นผงปราณจำนวนมหาศาลที่นางปลดปล่อยออกมาช่างน่าตกตะลึงหากเป็นผู้เชี่ยวชาญในขอบเขตนิพพานทั่วๆไปต่อให้มีคนเหล่านั้น10 คนก็ไม่สามารถล้มนางได้ นางโกรธแค้นอย่างที่สุดปกติแล้วนางเป็นคนที่สงบมากบางทีตั้งแต่เด็กนี่คงเป็นครั้งแรกที่มีผู้ยั่วยุนางได้ขนาดนี้นางเกลียดที่เฉินเซี่ยงทำให้นางต้องมัวหมอง เพียงกระบี่เดียวของนางกลับสามารถสำแดงอานุภาพของปราณอันไร้ที่สิ้นสุดทำให้เฉินเซี่ยงรู้สึกราวกับตนเองเป็นเพียงมดตัวน้อยที่กำลังเผชิญกับคลื่นทะเลคลั่ง แม้กระบวนท่าของนางจะรุนแรงแต่นางกลับตระหนักได้ว่าเฉินเซี่ยงคือขุมทรัพย์หากเขาตายบางทีอุปกรณ์เก็บของของเขาอาจจะทำลายตัวเองและนั่นย่อมได้ไม่คุ้มเสีย จุดเด่นของคนดินแดนทะเลขาวศักดิ์สิทธิ์คือมีปราณที่ดูราวกับมหาสมุทรอันไร้ที่สิ้นสุดยิ่งผสานปราณเข้ากับเพลงกระบี่ยิ่งทำให้อานุภาพของมันรุนแรงไร้ที่เปรียบ แต่จู่ๆแสงสีครามพลันสว่างวาบก่อนปรากฏดาบมังกรครามสังหารปีศาจขึ้นในพริบตาเฉินเซี่ยงจับดาบแน่นพลางใช้ปราณมังกรที่ทรงพลังที่สุดเข้าต้านรับกระบี่ของนางงอเมื่อดาบและกระบี่เข้าปะทะแผ่นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงคลื่นอากาศที่มองไม่เห็นอัดกระแทกรอบด้านหมู่เมฆบนท้องฟ้าปั่นป่วนกระทั่งเกิดเสียงสายฟ้าฟาดผ่าดังสนั่น เฉินเซี่ยงนั้นรวดเร็วเพียงแต่ความแข็งแกร่งยังด้อยกว่านางแม้เขาจะสามารถต้านรับเพลงกระบี่ธารบิดานของนางได้แต่มันกลับทำให้แขนของเขามึนชาโลหิตซึมออกทางรูขุมขน หากไม่ต้านรับกระบี่เมื่อครู่ต่อให้เฉินเซี่ยงหลบได้ก็ยังต้องบาดเจ็บจากปราณกระบี่ที่ทรงพลัง เจ้าเอาชนะนางไม่ได้นางแข็งแกร่งเกินไปหลงเสวียอีกล่าวขึ้นทันทีนั่นเพราะการบ่มเพาะของเฉินเซี่ยงกับจือเหมยเซี่ยนนั้นห่างกันเกินไป ทุ่งหญ้ารอบด้านขาดสะบั้นเพราะปราณกระบี่ที่ทรงพลัง แต่นั่นก็ทำให้จือเหมยเซี่ยนตกตะลึงอย่างที่สุด นางคาดไม่ถึงว่าเฉินเซี่ยงจะรับกระบี่นางได้และนั่นทำให้ใบหน้าของนางเย็นชายิ่งขึ้น นางรู้ว่ามีเพียงการบ่มเพาะของเฉินเซี่ยงเท่านั้นที่อ่อนด้อยกว่านางหากการบ่มเพาะของเขาบรรลุระดับเดียวกัน เมื่อนั้นก็ยากจะกล่าวว่าใครแพ้ใครชนะ ส่งดาบสวรรค์และแร่หงเพลิงทองม่วงมาแล้วคุกเข่ายอมรับผิดซะเพราะไม่เช่นนั้นข้าจะทำให้เจ้าได้ตกตายเยี่ยงสุนัข นางกล่าวอย่างเย็นชา นางรู้ว่ามือข้างที่ถือดาบของเฉินเซี่ยงกำลังสั่นเทาทั้งยังปรากฏโลหิตซึ่งหมายความว่าเฉินเซี่ยงไม่สามารถหนีไปไหนได้พ้น เหตุที่นางกล่าวเพราะนางสนใจดาบมังกรของเฉินเซี่ยงมากจังหวะที่ประดาบเมื่อครู่ นางทราบทันทีว่าดาบของเฉินเซี่ยงนั้นไม่ธรรมดาแม้นางเป็นผู้ใช้กระบี่แต่หากได้ครอบครองดาบสวรรค์สถานะของนางในดินแดนทะเลศักดิ์สิทธิ์ก็จะสูงส่งยิ่งขึ้น รอยยิ้มบนใบหน้าของเฉินเซี่ยงหายไปกลายเป็นสีหน้าเคร่งเครียดจริงจังจริงๆแล้วเขาสามารถหลบหนีได้แต่เขาไม่ทำนั่นเพราะนางทำให้เขาโกรธมากทั้งตระกูลธงเทียนและดินแดนโบราณต่างหวังช่วงชิงดาบและทักษะเทพของเขาครั้งแล้วครั้งเล่า มังกรน้อยขอข้ายืมพลังเจ้าที เอามาทั้งหมดเลยข้าจะเอาชนะธิดาแห่งสวรรค์ให้ได้ เฉินเซี่ยงกล่าว จือเหมยเซียนเดินเข้าหาเฉินเซี่ยงช้าๆนางโคจรปราณไว้ที่เท้าก้าวย่างแต่ละก้าวช่างนุ่มนวลแต่กลับทำให้แผ่นดินสั่นไหวเล็กน้อยทั้งปราณจำนวนมหาศาลราวกับมหาสมุทรยังไหลเวียนไปทั่วร่าง ส่งดาบสวรรค์มาแล้วข้าจะคงสภาพศพสมบูรณ์ให้เจ้า นางกล่าวอย่างไม่แยแสทั่วร่างของนางเริ่มถูกหุ้มด้วยหมอกปราณสีขาวขับส่งให้นางดูบริสุทธิ์และศักดิ์สิทธิ์ เฉินเซี่ยงเย้ยหยันเป็นข้าที่สมควรกล่าวคำนั้นมากกว่าเดิมที่ดาบก็เป็นของข้า เหตุใดข้าต้องให้เจ้า ข้าและเจ้าไม่เคยเป็นศัตรูหรือมีเรื่องบาดหมาง แต่เหตุใดกลับคิดช่วงชิงสมบัติข้านี่น่ะหรือบุตรแห่งฟ้าธิดาแห่งสวรรค์ผู้สูงศักดิ์ เจ้ารู้หรือเปล่าว่าข้าต้องใช้ควรเพียรพยายามทุ่มเทให้กระบี่มากขนาดไหน แล้วเจ้ายังมีหน้ามาบอกให้ข้าเลิกล้มความตั้งใจ มันไม่ง่ายไปหน่อยเหรอ เจ้าไม่คู่ควรกับดาบเล่มนั้นหากอยู่ในมือเรา มันจะกลายเป็นสมบัติชั้นเลิศแต่หากอยู่กับเจ้าก็รังแต่จะทำให้ถูกเหยียบย่ำจนเสียเปล่า นางกล่าวด้วยสีหน้าที่แสดงออกถึงการเย้ยหยัน ฮ่าฮ่าฮ่า จู่ๆเฉินเซี่ยงกลับหัวเราะขึ้นเพราะเขาคิดว่าคำกล่าวของนางช่างน่าขัน เหตุใดเจ้าตัดสินว่าข้าไม่คู่ควรและทำให้มันเสื่อมเสีย ระหว่างข้ากับเจ้าเรามีอะไรแตกต่างกันบ้าง หรือมูลของเจ้าหอมกว่าข้า คำกล่าวของนางช่างอวดโอ้สามหาวเฉินเซี่ยงไม่คิดว่าผู้เยาว์ดินแดนโบราณและตระกูลธงเทียนจะเก่งกาจไปกว่าตัวเขาอย่างมากก็มีเพียงการบ่มเพาะที่ต่างกันเล็กน้อยแต่ถึงอย่างนั้นผู้ที่เก่งกาจก็ไม่ได้มองว่าผู้ใดแข็งแกร่งว่าแต่มองว่าผู้ใดจะเป็นผู้ที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้าย ก็ได้ ถ้าเจ้าดึงดาบของข้าออกมาได้ข้าจะยอมยกดาบมังกันครามสังหารปีศาจให้ เฉินเซี่ยงโยนดาบลงพื้นอย่างรุนแรงกระทั่งดาบปักลงไปในพื้นดินในทันที ดาบมังกันครามสังหารปีศาจเปล่งแสงสีครามอ่อนจางตัวดาบสลักไว้ด้วยรูปแบบวิญญาณขนาดเล็กอย่างแน่นหนาเมื่อตัวดาบเปล่งรัศมีมันกลับเปล่งเสียงร้องของมังกรพิโรธออกมาด้วย นางหันมองดาบมังกรของเฉินเซี่ยงที่อยู่ห่างออกไปอย่างรวดเร็ว จากนั้นนางเร่งทะยานเข้าหา แต่นั่นกลับทำให้ดวงตาของนางเบิกกว้าง นางพยายามเพ่งมองตัวดาบอย่างระมัดระวังและพบว่ารูปแบบวิญญาณที่สลักอยู่บนตัวดาบนั้นลึกล้ำอย่างบอกไม่ถูกอีกอย่างวัสดุที่ใช้สร้างตัวดาบก็ไม่อาจระบุได้ทำให้มันกลายเป็นดาบที่ไม่ธรรมดาทั้งยังดูราวกับถล่มฟ้าทลายปฐพีได้ นางที่กำลังจ้องมองดาบมังกรของเฉินเซี่ยงกลับรู้สึกราวกับกำลังเผชิญหน้ากับมังกรโบราณและแรงกดดันที่มังกรตัวนั้นแผ่ออกมาล้วนทำให้หายใจได้อย่างยากลำบาก ใช้ปราณเน่าสลายเลยดีไหม เฉินเซี่ยงคิดอยากจะใช้เพราะเขาพบว่าจือเหมยเซียนครอบบางสิ่งที่ไม่ธรรมดาอยู่ ไม่ได้ชุดของนางคือสมบัติที่ไม่ธรรมดาไม่ว่าน้ำหรือไฟก็ไม่อาจทำลายได้บางทีปราณเน่าสลายของเจ้าก็ไม่อาจสังหารนางได้ในทันทีหากนางหนีไปได้นั่นจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ซูเหมยเหยากล่าว รัศมีที่เสื้อของนางแผ่ออกมาทำให้ข้าคุ้นเคยเป็นอย่างมากเป่ยยู่ยู่กล่าว เฉินเซี่ยงตกใจเล็กน้อยเสื้อผ้าที่นางสวมใส่กลับกลายเป็นสมบัติที่ไม่ธรรมดา การจะผสานพลังกับหลงเสวี่ยจำเป็นต้องสงบใจหลงเสวี่ยอีนั้นแข็งแกร่งปราณมังกรของนางก็บริสุทธิ์มาก เพียงแต่หากจะผสานให้สมบูรณ์ต้องใช้เวลาดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงได้โยนดาบมังกรออกไปเพื่อเบนความสนใจ เฉินเซี่ยงไม่มีวันยอมมอบดาบมังกรให้ผู้อื่นอย่างแน่นอนและตัวดาบเองก็ไม่ยอมตกไปอยู่ในมือของผู้อื่นเช่นเดียวกันเฉินเซี่ยงและดาบมีความเชื่อมโยงที่ลึกลับต่อกันทำให้มันจดจำเฉินเซี่ยงได้ ดังนั้นไม่ว่าผู้ใดก็ไม่สามารถนำดาบไปจากเฉินเซี่ยงได้ ดาบมังกันครามสังหารปีศาจผสานรวมเป็นหนึ่งกับร่างกายของเฉินเซี่ยงเปรียบได้กับมือและเท้าของเขาต่อให้เขาวางมันไว้เฉยๆก็ไม่มีผู้ใดที่สามารถนำมันไปได้ จือเหมยเซียนยื่นมือของนางคว้าจับด้ามดาบก่อนจะออกแรงดึงมันออกมาแต่นั่นกลับทำให้นางตกตะลึงดาบมังกรเบื้องหน้านางดูราวกับเชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกับโลกไม่ว่านางจะออกแรงมากขนาดไหนก็ไม่อาจนำมันออกมาได้หรือกระทั่งนางพยายามเก็บมันเข้าไปในอุปกรณ์เก็บของก็ยังไร้ผล นางหันมองเฉินเซี่ยงอย่างรวดเร็วก่อนเห็นสีหน้าเฉยเมยของเขา นางจึงกล่าวอย่างเย็นชาถ้าข้าฆ่าเจ้าข้าจะได้ครอบครองมันหรือเปล่า เฉินเซี่ยงยิ้มเล็กน้อยเขาโบกมือก่อนที่ดาบมังกรจะกลายเป็นแสงสีครามกลับคืนสู่ร่างกายของเขาแล้วปรากฏขึ้นในมือของเขาอีกครั้ง ต่อให้สังหารข้าได้ดาบเล่มนี้ก็จะหายไปจากโลกใบนี้พร้อมกับข้า ยามนี้เฉินเซี่ยงผสานพลังกับหลงเสวียอีเสร็จแล้วเอาล่ะข้าจะให้เจ้าได้เห็นว่าข้าคู่ควรกับดาบเล่มนี้หรือเปล่า นางสัมผัสได้ว่ากลิ่นอายของเฉินเซี่ยงเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างมากนางแอบประหลาดใจแต่ก็เร่งนำกระบี่ของตนออกมาก่อนจะชิงลงมือจู่โจมเป็นคนแรก เฉินเซี่ยงไม่ได้รับพลังมาจากหลงเสวียอีทั้งหมดแต่นี่ก็ทำให้เขาน่าเกรงขามมากแล้วพลังของหลงเสวียอีทำให้เฉินเซี่ยงตกตะลึงแต่นั่นไม่นับเป็นเรื่องแปลกเพราะนางเป็นถึงคนของตระกูลมังกรจักรพรรดิ จือเหมยเซียนสัมผัสได้ถึงความโกรธของเฉินเซี่ยงเพียงแต่มันไม่ได้ทำให้เฉินเซี่ยงคลั่งมันทำให้เฉินเซี่ยงทรงพลังยิ่งขึ้น เฉินเซี่ยงไม่ได้สนใจนางที่กำลังจู่โจมเข้าหาแต่กลับเหวี่ยงดาบเข้าใส่นางเสียงมังกรคำรามอย่างเกรี้ยวกราดดังสนั่นปราณสังหารที่น่าสะพรึงกลัวอย่างบอกไม่ถูกปกคลุมไปทั่วฟ้าแต่สิ่งที่น่าตกตะลึงที่สุดคือปราณมังกรของเฉินเซี่ยงกำลังสั่นไหวอย่างรุนแรง เมื่อปราณวิญญาณภายนอกสัมผัสได้ถึงการสั่นไหวของปราณมังกรปราณวิญญาณเหล่านั้นกลับสั่นพ้องตามราวกับกำลังเกรี้ยวกราดทำให้เกิดเสียงคำรามของมังกรดังกึกก้องไปทั่วท้องฟ้าราวกับทะลวงไปถึงแดนสวรรค์ เพลงดาบมังกรพิโรธ เฉินเซี่ยงใช้7เพลงดาบสังหารมังกรเต็มกำลังทักษะเทพสังหารมังกรนี้เป็นตระกูลมังกรจักรพรรดิเป็นผู้สร้างเหตุที่สร้างไม่ใช่เพราะมนุษย์เป็นศัตรูที่แข็งแกร่งที่สุดแต่ศัตรูที่ว่าคือตระกูลมังกรด้วยกันเองเมื่อทักษะเทพสังหารมังกรถือกำเนิดมนุษย์ก็เองก็พลอยได้บ่มเพาะไปด้วยเพียงแต่เงื่อนไขที่ใช้ในการบ่มเพาะนั้นไม่ธรรมดา ดาบมังกรครามเปล่งแสงสีครามเจ้อจ้าเมื่อลงดาบปราณมังกรจำนวนมหาศาลราวกับไร้ที่สิ้นถูกปลดปล่อยควบรวมกลายเป็นรูปลักษณ์ของมังกรครามที่เกรี้ยวกราดทะยานเข้าใส่จือเหมยเซียน นางตกตะลึงสีหน้าหมองคล้ำอย่างที่สุดพลังที่เฉินเซี่ยงปะทุขึ้นในฉับพลันนี้ทำให้นางแตกตื่นทั้งตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูก นั่นเพราะนางเดาว่าเพลงดาบที่เฉินเซี่ยงกำลังสำแดงนั้นใช้ออกด้วยทักษะเทพสังหารมังกรหากนางได้ครอบครองทักษะเทพความแข็งแกร่งของนางน่าจะเพิ่มขึ้นอีกหลายขั้น ต่อให้เจ้าทุ่มกำลังจู่โจมทั้งหมดไปก็ไร้ประโยชน์ นางกล่าวอย่างใจเย็นแม้นางจะตกตะลึงกับพลังของเฉินเซี่ยงแต่มันก็ทำให้นางเหยียดหยามเช่นกัน จู่ๆผมของจือเหมยเซียนกลับปลิวไสวชายแขนเสื้อของนางโบกสะบัดเผยให้เห็นผิวพรรณที่ขาวบริสุทธิ์ก่อนปรากฏภาพลวงตามมหาสมุทรอันไร้ขอบเขต ภายในมหาสมุทรสีขาวที่ปรากฏขึ้นมีมังกรขาวมากมายทะยานอยู่ภายในนั้นไม่นานมังกรขาวเหล่านั้นกลับผสานรวมกลายเป็นมังกรขนาดยักษ์ย้าย มังกรทะยานสมุทรเฉินเซี่ยงเคยเห็นบุตรแห่งฟ้าทะเลขาวใช้ทักษะนี้ นางเผชิญหน้ากับเพลงดาบมังกรพิโรธของเฉินเซี่ยงอย่างสงบเงาภาพมหาสมุทรและมังกรขาวเบื้องของนางกลายเป็นพลังแทรกผ่านเข้าไปในร่างก่อนถูกถ่ายไปยังกระบี่จากนั้นนางจึงจ้วงแทงกระบี่เข้าใส่เฉินเซี่ยงอย่างรุนแรง เมื่อพลังการจู่โจมสองสายเข้าปะทะอานุภาพที่พวกมันแสดงออกมาราวกับเป็นดวงดาวสองดวงปะทะกัน พื้นดินเบื้องล่างถูกทำลายพื้นที่โดยรอบกลายเป็นหลุมขนาดยักษ์ย้ายอานุภาพจากการปะทะพุ่งแหวกผ่านหมู่เมฆขึ้นสูงบนท้องฟ้าเสียงจากการปะทะฟังดูราวกับเสียงฟ้าผ่า นอกจากพื้นดินที่เฉินเซี่ยงและจือเหมยเซียนยืนส่วนอื่นๆกลายเป็นหลุมลึกราวกับไร้ก้นยามนี้เฉินเซี่ยงและนางกำลังจ้องมองอีกฝ่ายด้วยแววตาที่เปี่ยมไปด้วยเจตนาสังหารอันแรงกล้า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ